บทที่สิบเอ็ด อเสวนาจะพลานังปฏิตานัจจะเสวนาปูชาจะปูชนียังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวะโสจะปุเพจกตนุตตาเอตัมมัง อัตตสัมมาปฏินิจะเอตัมมังคลมุตตมังพหุสัจจะสยิปัจจยวิตโยจะสุขิกิโตสุภาสิตาจยาวาจะเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาติอุปทานังปุตตะทารัสสะสังคโหอนาคุลาจกรรมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานะจัตธัมมัจจริยาจะยาตกานะจัสสะโหอนาวัชชานิกัมมังเอตัมมังคลมุตตมังอรติวรติปปามัชชปนาจสัทธัมโมอัตตปะ อปะมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจานิวโตจะสันตุติจกยันตากาเลนะธัมมสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจัสตาสมนานัจจทัสนังกาเลนะธัมมัสสะสากัจจะเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมริยาจะอริยสัจจนัทสนังนิพพานัสสีกิริยาเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยสันนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวาสัพพทปรมายิตาสัพพทาโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคละมันตมันติ บทที่สองยังกิจิวิตังวาหุรังวาสเค สุวายานัตนังปณิตังนะโนสมังอธิตไทคเทตถาคเตนะอิทัมปีพุทเถระตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิระหังอมตังปณิตังยะถาคชาสกยามณีสมัยโต นะเตนะธัมเมนะ สมะถิอิกิจิอิทัมปีสัมเมระตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเสโตปาริวันนเยสุจิงสมาธินามานันตริมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิจติอิทัมปีธัมเมระตังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยบุคลาอัสสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยะสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมภลานิอิทัมปีสังเครตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาธัมเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิหารธรรมทานิพุติงพุชฌามนาอิทัมปีสังเครตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขิเนงปรนังนะวันติสัมภวังวิรัตจิตตาติยะติเกภิสมิงเตขินาปิชาเอวิรุหิชันทานิพันติทีรายมปทีโปอิทัมปีสังเคตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทที่สามอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจยังอิตราปชาอัตตา ทันตัสสะโปสัสสะนิจจัง สัตตะสัจยะตจาริโนเนวัตเทโวนะคันธโพนะมาโรสหพรหมนาชิตังอปชิตังกายรถะสถารูปัสสะจันตโนบทที่สี่ภาติสมิตังเตนะภควาเต ชนะตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเถนะเอถะตุมีตุมเหมาอนุสาวเนยมาปรมปรายมาอิติกิรายมาปตะกสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมานยคะเหนะมาอาการะปริวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานะคันติยามา ภัพพะรูปตายะมาสมโนโนครุยะถาตุเมเหอัตนาวะชาเนยถะอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสวัชชะอิเมธัมมาวิญญูคหาริตาอิเมธัมมาสมตตาสมาธินาหิตายะทุกขายะสวัตติอัฏฐตุเมเหปชะเหยถาตุมเหอัตนาวะ ชาเนยถะอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาอนวัชชะอิเมธัมมา วิญญูปสัทธาอิเมธัมมาสมตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวันติอัฏฐตุมเหตุมเมเห อุปสัมปัชชะวิหารยถาติบทที่สิบห้า อุปเนยติชีวิตมายุงชรูปเนตัสสะนะสันติตนะเอตังพยังมรเนเปขมโนปุญญานิกยิราถสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมาปมายัง ชรูปนิตัสสะนะสินติตนะเอตังพยังมรเนเปขมโนโลกมิสังปชะเหสันติปิโคโยทะกายเยนะสังยโมวาจยะอุทเตตัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติเยยังชีวมโนปกโรติปัญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสังนิสังโสธัมเมสุจิเนนะทุกขติงคัจฉันติธัมมจารีสพเพสังขารานิจติยถาปัญญาปัสสติยถานิพินติทุกขีเอสัมมโควิสุทธิยาสพเพ สังขาราทุกขาติ ยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิพินติทุกขีเอสัมมโควิสุทธิยาสพเพธัมมา อนัตตาติ ยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิพินติทุกขีเอสัมมโควิสุทธิยาบทที่สิบหก อปันนกัฏฐานะเมกีทุติยังอาหุตกีกาเอตทัญญยะเมธาวีตังคันเหยะอปันนกังพาหุงเวสรนังยันติปภาตานิวานานิจะอารามรุกขจิตยานิมนุสาพยตชิตาเนตังโขสนังเมขังเนตังสรนังมุตตมังเนตังสรนังมะคัมมะสัพพทุกขาปมุตติโยจะพุทธัจจะธัมมัจจะสังฆจจะสรนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมังอริยจันทคีกังทุกขูปสมิคามินังอังตังเอตังโขสนังเมขังเอตังสรนังมุตตมังเอตังสรนังมะคัมมะสัพพทุกขาปมุตติบทที่สิบเจ็ด อตีตังนาวะกเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่มาไม่ถึงยะถาติตัมปะหินันตังอปปัตตจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วก็เป็นละไปแล้วสิ่งที่มาไม่ถึงก็เป็นสิ่งที่มาไม่ถึงปัจจุปันนตโยธัมมังตัถะตัถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปันตังวิธามะนุปโลเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมให้ปรุโปร่งเถิดอาเชวะกิจเจมาปะโกมะระนังสุเว ปะปังโกชัจยามะระนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครรู้จะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังคารันเตนะมหาเสนามัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมะตันทิตังเตงตังเวภัทเทระโตติสันโตอจิขิ อาจิกขเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งวันและคืนว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แลบทที่สิบแปด ชราธัมโมหิชรานังในโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิในโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณังในโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไม่ได้สเปหิมิปยหินานา นานาภโวมินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพลัดพรากจากของที่เรารักของที่เจริญใจไปทั้งปวงกัมมัสโกมิกัมมัทายโทกัมมโยนิกัมมมัทุกัมมปฏิเสโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นผู้อาศัยยังกัมมังกลิสามิกัลยาณังวาปกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหาปัจจเวขีตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญบทที่สิบเก้า ทุกขปัตตาจินิทุกขาพยปัตตาจินิพยโสกปัตตาจินิสุภาหุนตุสเพปิปายโนเอตาวตาจามหิสัมปตังปุญญสัมปตังสเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปจิตยาทานังทันตุสัทยเสนานัคตุสัพพทา ภาวนาพิรตาหุนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสเพพุทธาปลปตาปเจกนัตติยังพลังอรหันตานัตเตชนะละขันปทามิสัพโส บทที่ยี่สิบ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรติหิงติหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุภูหิตาโสทิงกาโรนเตทะวิหารมัทเลเถราจมัชชานวกาจภิกขโวสารามิกาธนาปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคมาจอิสราสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุทธาเยปิจัตสัมภวาสังเสทชาตาอัฏฐบูปปติกานิยานิกังธัมมวารังปฏิจเตสพเพปีทุกขสาจะกโรนตุสังขยังทาตุจรังสตังธัมโมสัพ ธัมมัทธาราชปุคลาสังโฆโหตุสมโขวะอัฏฐายะตหิตายะจะอัมหิรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปวิเตบทที่ยี่สิบเอ็ด ปุญญัสสิทานิกตัสสะญาณญาณิกตานิเมเตสัจจะภคิโนโหนตุ สัตตานันตาปมาณกายเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิทโยทิฏฐาเมจายะทิฏฐาวาอัญเยมัชฌเตเวโนสันตยสันตาติตันติโลกัสมิงเตภมาจตุโยนิกาปุญปัจเจกติโวการาสังสรันตาภวะเวยาตังเยปฏิทานัมเมอัตนโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานติเทวาเตสานิเวทยุงมยาทินาปุญญานังมยาทินานะปุญญานังอนุโมทนาหิตนาสพเพสตาสตาหุนตุอเวราสุขชีวิโนเขมพุทธจัปปปนตุเตยสาสิชทังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญที่ข้าพเจ้าทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์อื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกสามเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ขอสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าและขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุแห่งอนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยายบทมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้พ้นทุกข์จากภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายบทมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลพระกิ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมไปด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ